ไม่เห็นแม่เลย เอา พอแล้วพอแล้ว
เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าว แกงขี้เหล็กใส่หนัง อันหมกปลาซิวโอ้หมกปลาเล็กปลาน้อยแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเพื่อกินข้าวเพื่อที่เฝ้าไป ไปอะไรคะเนเน่
งานจบ
ไปงานศพค่ะพี่น้องค่ะ
งานศพใครบอกไปนะนะชิ
งานศพย่า
ย่าอะไร
ย่ามี
มีอะไรเหรอ
มีตัง
<laughs> มีตังค์
มาพี่น้องกินข้าว
แม่แพรหนูได้เลี้ยงมีตังค์ไหมหมาหนู
หมกปลา
ไม่เป็นไรหรอก
นี่กินข้าวผัดแล้วผัดข้าวให้ ปลาสิตาหน่อยแล้วบ่กินแล้วบ่กินปลา แล้วย่านก้าง
แม่แพร
ไข่อะไรไข่ทองคำเหรอ
ใช่ ทองคำของ ยักษ์ ที่อยู่ท้องฟ้า ยักษ์ผู้
หนูกินข้าวอีกไหม
ยักษ์ควายกับ
กินข้าวอีกไหม
ไม่กิน ควายกับน้อยผสมกันเป็นควายน้อย
ไปปั่นจักรยานรอก่อนไป เดี๋ยวพาไป
แม่แพร ถ้าควายน้อยผสมกับ
เห็นบ่บุพี่น้องแกงขี้เหล็ก หมกปลาเล็กปลาน้อย ก้างมันหลายคือว่าล่ะ ไม่ว่าแต่ตาหน่อยเถอะ ท่านคนกินบ่ระวังก้างกะ ไป งานศพย่าเพิ่นเสียเมื่อวานนี่พี่น้อง
ย่าเป็นอะไรอ่ะ
ย่าบ่สบาย
เออเมื่อวานน่ะหนูไปเล่นกับพี่พิมพ์อ่ะ พี่พิมพ์เอาตุ๊กตาบาร์บี้หัวทองมา แล้วก็หวีผมให้มัน แล้วพี่พิมพ์ก็บอกว่า มันเป็นมะเร็งเหรอ <laughs> มะเร็ง มะเร็งมันต้องผม มันต้องผม
เพิ่นกินข้าวเมื่อวานนี่เพิ่นก็ดีๆอยู่เด้ ถ้าผู้ใด แค่เอาไส้กรอกไปเพิ่นรอบสุดท้ายบางอาทิตย์ บ่ถึงอาทิตย์ดอก แล้วว่าถ่ายรูปให้แม่แน่กัน ถ่ายรูปกับไส้กรอก
น้ำใส่หมูหยองน้ำ หยองหยองหัวหยองหัวหยองหัวหยอง หัวหยอง
ความเจ็บความเป็นเนาะพี่น้อง ความเจ็บความตาย
ตอนไหนรถตู้ แม่วัน หนูขึ้นปไหนแล้ว ถ้าหนูขึ้นป อื่นแล้วทำไมหลายวันหนูไม่เห็นรถตู้จะมารับหนูไปโรงเรียนเลย
หนู
อย่าขี่รถตู้รับไปโรงเรียน
เนี่ย ไม่ขี่ไม่ขี่
ไม่
ขี่รถตู้เห็นไหมที่เขาลืมเด็กไว้อะ ในรถแล้วตายอะ
ไหน หนูไม่เชื่อ
วันเกิดเขายังรู้ วันตายนี่ติเนาะบ่มีไผรู้เดะ เราเอาบุญมาน้อยมาหลาย เราก็บ่ ตรัสรู้ ที่แน่ๆคือเราต้องสร้างสะสมบุญ ไว้ถ้ากินภพหน้าภูมิหน้า
แม่แพรถ้างานศพแล้วต้องนอนอยู่ไหนอ่ะ
ก็นอนบ้านเราสิ
เวลาเขา เวลางานศพอ่ะเขาจะปิดไฟ ใช่ไหมแล้วก็ให้แสง
เน่ๆ ตาทำไมเป็นตุ่ม คันไหม
แม่คัน
เนี่ยตรงเศษแล้วตรงเนี้ย
แม่คัน ของแม่ก็เหมือนกัน เวลาแม่ไว้ทำแบบเนี้ยเวลาแม่ทำแบบเนี้ย ดู
ได้กลับมายับใส่กรอก
ดูแม่ แม่ลองทำดูสิ
มื้ออื่นเพิ่นก็สิได้ไปเฝ้าร้านให้ตาหน่อยเด้เพราะว่าเพิ่นเอาไปป่ามื้ออื่น ให้ตาหน่อยไปเผาผี มื้อแลงก็สิให้เลาไปสวดอภิธรรมนำเพิ่น
เอลซ่า เอลซ่า
ไปสวดอภิธรรมแล้วก็ อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังวะ มื้อนี้เพิ่นสิไปกินทาน
ลงทาน วันนี้งานลงทานเหรอ
ไม่ใช่
แล้วมันแล้ว ซิปอันนี้มันขาดอ่ะ ต้องใส่หมอนธรรมดา
ปลาเล็กปลาน้อย
ซื้อไป
ตุ้มตำตุ้มตำเสียงหยัง
ซิปมันขาด แม่ ซิปนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
วันที่ 1ก็สิ
หนูต้องพับ
ลงทานไส้กรอก แล้วก็วันที่4ก็เฮ็ดโรงทานไส้กรอกไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
<laughs> วันที่4ไปทำโรงทานเหรอ
วันที่1ก่อนค่ะ
วันที่1 แล้วก็
วันที่ 1ทำที่บ้านท่าบ่อ
วันที่2
วันที่2ไม่ได้ทำ
วันที่3
วันที่3ก็ไม่ได้ทำ
วันที่4
วันที่4ทำที่บ้านปาขี
เอ้ย ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลย
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
แม่เวลาแม่พูดกับป้านั่นนะทำไมแม่พูดอีสานแม่เป็นคนอีสานเหรอ
ก็คือ ใช่สิ
เอาคนอีสานก็ต้องไปอยู่อีสาน
แม่ก็อยู่อีสานไง แม่อยู่
อันนี้ไทย
ฮะ
ไทย
อ๋ออันนี้ไทยเหรอ
ใช่ไม่ใช่ ยุบเร็ว
อีสานอยู่ไหนอ่ะ
อีสานก็อยู่ประเทศอินโดนีเซีย
อือหือ นี่แม่ไปอยู่อินโดนีเซียเลยเหรอ
ใช่
ประเทศไทยมันมีหลายภาคลูก ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก
ตะวันตะลิงปะเลงปะลง
ส่วนแม่กับเนเน่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสานรู้ไหมคะ
หูแล้ว หูแล้วกับหูแล้ว กับ หูแล้ว
ต้องเว้าม่วนๆฮู้แล้วค่ะ
อะไรจ้า
อืม ม่วนใช่ปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เว้ย เอาฟันใหญ่มาให้ป้าๆน้าๆดูสิ ที่เอาติ๊บเขาออกไปให้ตาหน่อย
พัก
เดี๋ยวก็สิพาเน่ๆเลยไปงานศพ
อยากไปงานศพก่อน แล้วก็เอากับข้าวไปให้พ่อ
โอ้ยพ่อก็หิวพอดี เก็บที่นอนเอง เพิ่นเอาที่นอนออกมานอนนี่ยามมื้อเช้า ให้เพิ่นเอาเก็บไว้ตรงนั้นแหละลูกเดี๋ยวก็มานอนเหมือนเดิม มึงลูกเฮ็ด สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีจ้า
ป้าป้านานา
ป้าป้านานาจ้า
ทำอะไรคะ
ปาติดอน
จะไปไหนคะ
ไปงานศพ
งานศพใคร
งานศพยายมี
สิเอาข้าวไปส่งพ่อเพิ่นก่อนนี่ล่ะชีวิตแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อแต่ละเดี
แต่ละมื้อแต่ละดีข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเห็นบ่ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วค่ะ
พูดต่อ
นี่ไง นี่ละ เรียน ไป คลิปนี้แพ้ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย สวัสดีค่ะ ฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ ยายมีด้วยนะคะ
อะไรน่ะกางเกงมันเป็นอะไรน่ะ
ขัดเป้า
ขัดเป้า
<laughs>